สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในชั่วโมงที่2ของเรื่องการคูณนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะของป.2 เรามาพบกับคุณครูคนเดิมกับครูสินะคะ นี่เราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่6นะคะ กับเรื่องการคูณนะคะ กับชั่วโมงที่2นะคะเดี๋ยวเราไปดูวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักนะคะ1หลักก็คือ ที่มีตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวกับตัวเดียวก็คือ1หลักกับ1หลักนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน แสดงการคูณในรูปการบวกเรามาดูกันนะคะ3คูณ2 3คูณ2ก็คือ3กลุ่มของ2 3กลุ่มยังไงเรามาดูซิ1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มเห็นไหมคะ3กลุ่มของ2 3กลุ่มของ2ก็คือ1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มแล้วก็มีของอยู่ในกลุ่มก็คือ2จำนวนหรือ2อย่างนั่นเองนะคะจากรูปเห็นไหมคะจากรูป3กลุ่มของ2ก็เท่ากับ2บวกกัน3ครั้งก็คือสิ่งของในกลุ่มนะคะมีนกเพนกวินอยู่1ตัว2ตัวนะคะ2ตัวใน1กลุ่มเห็นไหมคะ3กลุ่มก็มีกลุ่มละ2ตัวจากรูปนะคะก็คือ3กลุ่มของ2ก็เท่ากับ3บวกกัน2ขอโทษค่ะ2บวกกัน3ครั้งนั่นเองเพราะฉะนั้นก็คือ3คูณ2ก็เท่ากับ2บวกกัน3ครั้งแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เรามาดูข้อแรกนะคะข้อแรกก็คือ2คูณ5 2คูณ5ก็คือ5บวกกัน2ครั้งเห็นไหมคะ5บวกกัน2ครั้งนักเรียนจำให้ดีนะคะเดี๋ยวเวลาไปสอบก็จะมีแบบนี้ให้นักเรียนนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อ2ข้อ2 4คูณ3ก็คือ3บวกกัน4ครั้งนะคะต่อไปข้อที่3 7คูณ5ก็คือ5บวกกัน7ครั้ง ไหมคะ5บวกกัน7ครั้ง ต่อไปข้อ4 6คูณ2ก็คือ2บวกกัน6ครั้งนั่นเองนะคะอันนี้ ตัวหลังคือจำนวนอะไรคะคือจำนวนสิ่งของในกลุ่มใช่ไหมคะข้างหน้าคือกลุ่มนั่นเองต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่5นะคะ3คูณ6ก็คือ6บวกกัน3ครั้งแบบนี้นะคะข้อที่6นะคะ4คูณ7ก็คือ7บวกกัน4ครั้งใช่ไหมคะข้อที่7นะคะ5คูณ8ก็คือ8บวกกัน5ครั้ง ข้อที่8 10คูณ4ก็เท่ากับ4บวกกัน10ครั้งแบบนี้นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะข้างหลังก็คือจำนวนสิ่งของ6คูณ3 6คือสิ่งของนะคะ3คือกลุ่มนะคะ ข้อ6 4คูณ7 7ก็คือจำนวนสิ่งของในกลุ่มมีอยู่4กลุ่มนะคะ4คูณ7ข้อ7ก็คือ5คูณ8 8คือสิ่งของ5คือกลุ่มมีอยู่5กลุ่มนะคะในกลุ่มมีของอยู่8อย่างนะคะ ต่อไปข้อ8ก็คือ10คูณ4มีอยู่10กลุ่มสิ่งของในกลุ่มมีอยู่4อย่างก็คือ4บวกกัน10ครั้งนั่นเองนะคะจำไว้ให้ดีนะคะข้างหลังคือจำนวนสิ่งของข้างหน้าคือจำนวนกลุ่มนะคะนักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ นักเรียนเรามาดูการคูณจำนวน1จำนวนนะคะกับจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักกันนะคะ <coughs> ครูมีกระจาดนะคะกระจาดผลไม้2ใบ แต่ละใบมีส้มอยู่3ผลนะคะมีส้มทั้งหมดกี่ผล ทีนี้ <coughs> เขาบอกว่ามีกระจาด ผลไม้นะคะใบที่1มีส้มอยู่3ผล ใบที่2ก็มีส้มอยู่3ผลมีกระจาดผลไม้2ใบ ใส่ส้มกระจาดละ3ผลเห็นไหมคะ กระจาดก็คือจำนวนกลุ่ม2ก็คือ2กลุ่ม2กลุ่มของ3ก็คือส้มมีอยู่3ผลใช่ไหมคะก็คือ2คูณ3ก็ได้เท่ากับ3บวกกัน2ครั้งเพราะว่า3คือจำนวนสิ่งของในกลุ่มนั่นเองเพราะฉะนั้น2คูณ3ก็ได้เท่ากับ6นะคะเพราะฉะนั้น6ก็คืออะไร6ก็คือผลคูณของ2และ3นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดู เรามาดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณแล้วก็หาผลคูณกันนะคะเรามาดูจำนวนกลุ่มในข้อแรกเลยมีอยู่1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่มใช่ไหมคะ3กลุ่ม3กลุ่มของอะไร3กลุ่มของ4เพราะว่าสิ่งของในกลุ่มมีอยู่4อย่างใช่ไหมคะ <coughs> มีอยู่4มีสตรอเบอรี่อยู่4ลูก3กลุ่มของ4ก็คือ3คูณ4นะคะ3คูณ4ก็ได้เท่ากับ12นะคะ4คูณ3ได้เท่ากับ12เพราะว่า4บวกกัน3ครั้งใช่ไหมคะ3กลุ่มก็คือ4บวกกัน3ครั้งก็ได้เท่ากับ12ดูต่อนะต่อไป มีกล้วยอยู่ในกลุ่มกี่ผล ดูซิกี่ใบ มีอยู่5กลุ่มมีกล้วยอยู่3ลูกใช่ไหมคะ3ลูก5กลุ่มก็คือ5คูณ3นะคะ5คูณ3ก็ได้เท่ากับ15ใช่ไหมคะก็คือ3บวกกัน5ครั้งนั่นเอง3บวกกัน5ครั้งก็ได้เท่ากับ15หรือเราท่องสูตรคูณแม่3ไป5ครั้งก็คือ3 1 3 3 2 6 3 9 3 4 12 3 5 15 3คูณ5ก็ได้เท่ากับ15นะคะต่อไปมาดูข้อที่3มีสับปะรดอยู่ในกลุ่มนะคะ5ผลมีกี่กลุ่มเรามาดู มีอยู่4กลุ่มเพราะฉะนั้นก็คือ4กลุ่มของ5ใช่ไหมคะ4กลุ่มของ5ก็คือ5บวกกัน4ครั้ง5บวกกัน4ครั้งก็ได้เท่ากับ20หรือเราท่องสูตรคูณแม่5นั่นเอง5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20นะคะต่อไปนะ เรามาดูข้อที่4ข้อที่4เรามีกี่กลุ่มคะ มีอยู่6กลุ่มนะคะ6กลุ่มสิ่งของในกลุ่มมีอยู่2ก็คือ6คูณ2นะคะ6คูณ2 6คูณ2ได้เท่ากับ12ก็คือท่องสูตรคูณแม่2ไป6ครั้งหรือ2บวกกัน6ครั้งนั่นเองก็ได้เท่ากับ12นะคะข้อที่5มีส้มอยู่2กลุ่มนะคะกลุ่มละ9ใช่ไหมคะก็คือ2คูณ9หรือเราท่องสูตรคูณแม่9 9 1 9 9 2 18ใช่ไหมคะ เราก็ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ การเขียนการคูณในรูปการบวกนะคะนักเรียนดูนะคะ คือการเพิ่มนะคะการบวกเพิ่มครั้งละ2ก็คือ มีสิ่งของอยู่2นั่นเองนะคะเราก็บวกไปบวกเพิ่มไปทีละ2อ่ะ1คูณ2ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ1คูณ2ครั้งเดียวก็ได้เท่ากับ2นะคะครั้งที่2 2คูณ2ก็คือ2บวกกัน2ครั้งก็ได้เท่ากับ4นะคะ ครั้งที่3ก็คือ3คูณ2หรือ2คูณ3ก็คือ2บวกกัน3ครั้งก็ได้เท่ากับ6ใช่ไหมคะ ต่อไป4คูณ2ก็คือเพิ่มไปอีก2 2บวกกัน4ครั้งก็ได้เท่ากับ8ต่อไป5 5คูณ2 2บวกกัน5ครั้งก็ได้เท่ากับ10 6คูณ2 2บวกกัน6ครั้งก็ได้เท่ากับ12ใช่ไหมคะ7คูณ2 2บวกกัน7ครั้งได้เท่ากับ14 8คูณ2 2บวกกัน8ครั้งได้เท่ากับ16นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเพิ่มครั้งละ2ใช่ไหมคะเพิ่มครั้งละ2ต่อไป9คูณ2ก็คือ2บวกกัน9ครั้ง ก็ได้เท่ากับ18เห็นไหมคะ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18อันนี้คือเราบวกเพิ่มทีละ2ก็คือเราท่องสูตรคูณแม่2นั่นเองต่อไปเรามาดู10คูณ2ก็คือ2บวกกันเท่าไหร่คะ10ครั้งใช่ไหมคะ2บวกกัน10ครั้งก็คือก็ได้เท่ากับ20ถ้า2 11คูณ2ก็คือ2บวกกัน11ครั้งก็ได้เท่ากับ22 12คูณ2ก็คือ2บวกกัน12ครั้งก็ได้เท่ากับ24นั่นเองอันนี้คือการเพิ่มทีละ2หรือเราท่องสูตรคูณแม่2ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวนอนกันบ้าง นักเรียนดูนะคะ15คูณ2ก็คือ2บวกกัน15ครั้งแต่อันนี้เราจะคูณกันเลยนะคะ2คูณ5 2 5ได้เท่าไหร่2 5 2บวกกัน5ครั้งก็ได้เท่ากับ10ใช่ไหมคะได้เท่ากับ10แล้วก็ใส่0ทด1 2บวก2คูณ1 2คูณ1 2 1 2ใช่ไหมคะมีทดอีก1ก็เป็น3เพราะฉะนั้น15คูณ2ก็ได้เท่ากับ30เห็นไหมคะนี่คือคูณแนวนอนต่อไป25คูณ2 2คูณ5ก็คือ2บวกกัน5ครั้ง2บวกกัน5ครั้งก็ได้เท่ากับเท่าไหร่10ใช่ไหมคะ2บวกกัน5ครั้งได้เท่ากับ10ใส่0ทด1 2คูณ2ได้เท่ากับเท่าไหร่2บวกกัน2ครั้งก็เป็น4ทดอีก1ก็เป็น5 25คูณ2เราก็ได้เท่ากับ50แบบนี้นะคะต่อไป 20คูณ2 2คูณ0 2คูณ0ได้0นะคะ2คูณ2 2บวกกัน2ครั้งได้4ก็ใส่4ลงไปเพราะฉะนั้น20 2คูณ20ได้เท่ากับ40นั่นเองนะคะดูอีกข้อหนึ่ง30คูณ2 30คูณ2 2คูณ0ได้0ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่0ไป2คูณ3 2บวกกัน3ครั้งก็ได้เท่ากับ6ใช่ไหมคะก็ตอบว่า30คูณ2หรือ2คูณ30ก็ได้เท่ากับ60นะคะเดี๋ยวเรามาดูอีก ข้อหนึ่งนะคะ อันนี้คือการบวกเพิ่มครั้งละ3การบวกเพิ่มครั้งละ3หรือเราคูณแม่3เรามาดูเห็นไหมคะ1คูณ3ได้3เอา3บวก1นะคะ ต่อไป3บวก1ครั้งต่อไป2คูณ3ก็3บวกกัน2ครั้งก็ได้เท่ากับ6นะคะ3คูณ3 3บวกกัน3ครั้ง3 3 9 4คูณ3 3บวกกัน4ครั้งก็ได้เท่ากับ3 4 12 5บวกกัน3ครั้ง5คูณ3หรือ3บวกกัน5ครั้งก็ได้เท่ากับ3 5 15 6คูณ3ก็คือ6 3บวก กัน6ครั้งใช่ไหมคะก็ได้เท่ากับ18 7คูณ3 3บวกกัน7ครั้ง3 7 21 8คูณ3 3บวกกัน8ครั้ง ได้เท่ากับ24 9คูณ3ก็คือ3บวกกัน9ครั้งก็ได้เท่ากับ27เรามาต่อนะคะ10คูณ3 10คูณ3ก็คือ3บวกกัน10ครั้งใช่ไหมคะ3บวกกัน10ครั้งก็ได้เท่ากับ30นะคะต่อไป11คูณ3 11คูณ3ก็คือ3บวกกัน11ครั้งนะคะ3บวกกัน11ครั้งก็ได้เท่ากับ3312คูณ3ก็คือ3บวกกัน12ครั้งก็ได้เท่ากับ36ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันในแนวนอนกันบ้างนะ15คูณ3 15คูณ3เราก็3บวกกัน15ครั้งนะคะ3บวกกัน15ครั้ง แต่เราก็ไม่ต้องไปบวกขนาดนั้นเราก็เอา3คูณทีละตัวคูณทีละหลักนะคะก็คือ3คูณ5ก่อน3 5เอา3มาบวกกัน5ครั้งก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ3 5 15นะคะก็ใส่5ทด1 3 1 3 3ทดอีก1เป็น4เราก็ได้เท่ากับ15คูณ3ได้เท่ากับ45นะคะต่อไปเรามาดูข้อที่2 25คูณ3เราก็ไม่ต้องเอา3ไปบวกกันถึง25ครั้งเราก็มาบวก กันทีละครั้งก็ได้นะคะ3บวกกัน5ครั้งก็คือ3คูณ5 3 5ได้15ใช่ไหมคะ3 5ได้15ก็ทด1 3 2 6ทดอีก1เป็น7เราก็ตอบว่า25คูณ3ได้75นั่นเองนะคะต่อไปนะ20คูณ3 20คูณ3 3คูณ0 0ไม่มีค่า3คูณ0ก็ได้เท่ากับ0มันไม่ได้3นะคะนักเรียนมันได้0ต่อไปเรามาดู3คูณ2หรือ3บวกกัน2ครั้งก็ได้เท่ากับ6นั่นเองนะคะ20คูณ3ก็ได้เท่ากับ60นะคะข้อสุดท้าย30คูณ3 3คูณ0ก็ได้เท่ากับ0นะคะ3คูณ3 3บวกกัน3ครั้งก็ได้เท่ากับ9เพราะฉะนั้น30คูณ3ก็ได้เท่ากับ90นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะมีแค่นี้นะคะอันนี้คือ สูตรคูณแม่3หรือการนับเพิ่มทีละ3นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูการบ้านว่าเราจะมีการบ้านในหน้าไหนกันเราไปดูกันเลยว่าเรามีการบ้านหน้าไหนนะคะ การบ้านก็ยังอยู่ในเล่มเดิมนะคะในหน้าที่178นะคะนักเรียนไปทำแค่หน้า178นะคะ178กับ179ครูก็ทำไปให้ดูแล้วในคลิปนะคะหน้าอื่นไม่ต้องทำนะคะ178 179หน้าอื่นนักเรียนจะทำนักเรียนก็ทำ ไว้ก็ได้นะคะดูตามในคลิปไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เรามาพบกันใหม่ในวันอังคารนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ท่องสูตรคูณเยอะๆนะคะ